พี่ไม่กินข้าวโพด ขอโทษนะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายหน่อย
สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP สุดท้ายของวันที่ 3 นะครับ ผมกำลังมุ่งหน้าไปที่ด่านเจดีย์3องค์นะซึ่งด่านเจดีย์3องค์เนี่ยผมเคยได้ยินแต่ชื่อนะครับแล้วก็ไม่เคยเห็นภาพเลยนะว่าด่านเจดีย์3องค์เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับซึ่งครั้งแรกที่ผมได้ยินชื่อด่านเจดีย์3องค์เนี่ยน่าจะประมาณป.4 นะครับที่ได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับเป็นครั้งแรกเลยที่จะได้มาเห็นเนี่ยนะฮะก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
อ๋อแล้วก็อย่างนี้
ได้
อ๋อ อ๋อข้างหน้าสุดใช่ไหมครับอ๋อ
พี่ไป คุณไม่เลยคนดูรถเครื่องคันน้ำเงินเข้าฮะ
เอาพี่
เดี๋ยวเวลาขากลับพี่ก็กลับมาทางนี้นะ
ขากลับผมต้องไปอย่างนี้เหมือนกัน
มาทางนี้เหมือนกัน
อ้าว
ก็มาตามเหมือนคันน้ำเงิน
อ๋อโอเคโอเค
เวลาออกก็ออกทางนี้เวลาเข้าเข้าเหมือนกันคันนี้เนาะโอเค
โอเค โอเคขอบคุณครับ
ช่วงนี้เป็นการเดินทางแบบสบายๆครับคุณผู้ชมครับก็ เป็นทางราบนะคุณผู้ชมนะหลังจากที่เลยด่านมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นทางตรงยาวๆแบบนี้นะผมจัดน้องนวลสนักเลยครับคุณผู้ชมครับมีเท่าไรใส่ไปให้หมดครับหลังจากนั้นไม่นานก็มาถึงแล้วครับ
ตอนนี้ใกล้ถึงด่านเจดีย์สามองค์แล้วนะคุณผู้ชมนะก็บึ่งมาแป๊บเดียว <laughs> นะครับอาจน้องนวลมาสุดเลยอ่ะ โอ้ยตรงนี้วิวสวยมากเมื่อกี้มีภูเขาอีกลูกหนึ่งสวยเหมือนกันเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ว้าว นี่เป็นครั้งแรกของผมที่มาถึงที่นี่นะคุณผู้ชมนะ เมื่อก่อนตอนทำงานผมก็มาถึงแค่อำเภอเมืองอะไรอย่างเงี้ย สวยมากเลย ผมเป็นคนที่หลงรักภูเขาหินปูนแบบนี้คุณผู้ชม คนอื่นอาจจะเฉยๆนะแต่กับผมนี่แบบ ชอบมากเลย ไปอีกนิดเดียวจะถึงแล้วคุณผู้ชม
พระเจดีย์3องค์เนี่ยแต่เดิมเป็นก้อนหินวางซ้อนๆกัน3กองครับคุณผู้ชม จึงเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าหิน3กองครับเป็นที่สักการะของคนไทยด้วยทั่วไป ก่อนที่จะเดินทางออกจากเขตแดนไทยครับปี 2432 เจ้าเมืองสังขละบุรีร่วมกับราษฎรในพื้นที่ได้ก่อสร้างองค์เจดีย์ขึ้นบนหิน3กองครับ เจดีย์แต่ละองค์สูงประมาณ 6 เมตร ตั้งห่างกันประมาณ 5-6 เมตรครับ ซึ่งในปี 2546 กรมศิลปากรเนี่ยได้ดำเนินการขุดและพบหลักฐานเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยมที่ก่ออิฐอยู่ด้านใต้ครับ ซึ่งสันนิษฐานว่ามีการสร้างเจดีย์องค์เดิมมาแล้วในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ กรมศิลปากรจึงได้ประกาศขึ้นทะเบียนพระเจดีย์3องค์เป็นโบราณสถานของชาติครับ
มาถึงแล้วนะคุณผู้ชมนะ ก็เป็นอีกหนึ่ง mission ที่ทำสำเร็จนะครับ ดีใจมากเลย ไม่น่าเชื่อว่าน้องนวลจะพามาถึงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปที่ ต่างอยากจะรู้ว่าที่กาญจนบุรีมีอะไรมากกว่านี้อีกหรือเปล่า สุดยอดมากเลยอ่ะคุณผู้ชม ฝนจะตกแล้วนะครับ ผมต้องรีบกลับ ไปกางเต็นท์ก่อนนะฮะ
อันที่จริงด่านเจดีย์3องค์ในความคิดผมเนี่ยน่าจะเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ๆแบบองค์พระปฐมเจดีย์หรือว่าองค์ใหญ่ๆแบบที่อยู่ตามวัดนะครับคุณผู้ชมพอมาถึงแล้วก็โอ้ว้าวเหมือนกันนะฮะรู้สึกแบบโอ้ Amazing เหมือนกันนะก็ไม่คิดว่าด่านเจดีย์3องค์ที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์เนี่ยนะจะมีเจดีย์องค์เล็กๆแบบนี้นะครับก็รู้สึกประหลาดใจดีนะครับไม่ได้รู้สึกผิดหวังหรืออะไรนะครับคุณผู้ชมครับ
พี่ไม่กินข้าวโพด ขอโทษนะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายหน่อยพี่เอา10 บาทมาเอามา อ่ะ ไหน10 บาทเหรอ อ่ะ 10 บาท thank you ตั้งใจเรียนหนังสือล่ะ โอเคป่ะ ไปแล้วนะ มิงกะลาบานะ สวัสดีครับ อันแค่เนี้ยสามัญ
ได้
พี่แล้วถ้าเกิดรถเข้าข้ามไปมันต้องไปทางไหน
มันไปไม่ได้ต้องข้ามเขาปิดทาง
ถ้า
จะไปเที่ยวฝั่งนู้นล่ะ
อ๋อ
ไปไม่ได้
เคยคิดว่าจะขี่ออกนี่ไปแล้วกลับทางตากทางอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปไม่ได้พี่
อ๋อโอเคขอบคุณนะครับ
หลังจากนั้นผมก็มุ่งหน้ากลับมาที่ตัวเมืองสังขละบุรีนะครับคุณผู้ชมก็กำลังจะไปที่วังกะแคมป์นะครับอันที่จริงผมก็ไม่ทราบเลยนะว่าลานอยู่ตรงไหนนะผมไม่ได้ research เหมือนกันก็ได้รับคำแนะนำจากน้องบอลมานะครับก็มุ่งหน้าไปที่ตัวอำเภอสังขละบุรีนะสำหรับที่พักที่นี่เนี่ยก็มีให้เลือกกันหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์โรงแรมห้องพักหรือว่าจะเป็นลานกางเต็นท์แบบนี้ครับ ผมเองก็มาที่สังขละบุรีครั้งแรกก็ยังไม่ได้จะดูนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็กะว่าจะมาด้นสดกันแถวนี้แหละ บางครั้งก็ไม่อยากจะดูรีวิวจากช่องอื่น หรือว่าจากท่านอื่นเท่าไหร่นะครับ เกรงว่าจะเป็นการลอกการบ้านนะ ในบางครั้งผมก็รู้สึกว่าการที่เราไปท่องเที่ยวสถานที่ในสถานที่นึงอ่ะแล้วเราก็มาค้นพบมาค้นเจอในแบบที่เป็นตัวเราเองอ่ะมันก็เป็นความสุขอีกแบบนึงนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าหลายๆท่านถ้าหากว่า concern นะว่าไม่ค่อยมีเวลามาเที่ยว ก็อยากจะให้หาข้อมูลในการท่องเที่ยวให้เพียบพร้อมก่อนที่จะเดินทางนะครับ จะได้ไม่เสียโอกาสนะ ส่วนตัวผมเองนั้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ครับคุณผู้ชม ผมก็เลยเลือกที่จะค่อยๆมาเก็บด้วยตัวเองครับ แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะได้รับคำแนะนำจากท่านอื่นๆมาบ้าง แล้วแต่นะครับว่าโอกาสของผมจะเกิดขึ้นกับอะไรเนาะ
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่วังกะแคมป์นะคุณผู้ชม ก็เป็นลานที่น้องบอลแนะนำเข้ามานะครับ ต้องเดินนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ ต้องเดินขนของไป เขามีรถเข็นให้ใช้บริการด้วยนะ ผมเองก็อยากให้มันอยู่พอดีแหละ แต่ว่าไม่ไหวอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ได้เป็นทางลาดให้เราได้จอดรถใกล้ๆง่ายๆนะครับ ก็ลองเดินมาดู ว้าว กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคุณผู้ชมใช้เวลาพอสมควรนะ ตามภาษาคนอ้วน <laughs> ค่ากางเต็นท์ก็200 บาท ก็มีบริการพัดลมด้วย แต่ว่าต้องเช่าเพิ่มนะครับ คืนละ100 บาท ก็มีมัดจำเป็น100นะครับ คืนตอนคืน พัดลมนะครับ ตอนนี้ประมาณ6 โมงแล้วคุณผู้ชมนะ เราไปอาบน้ำมาดีกว่า สภาพเต็นท์ตอนนี้ แล้วฝนกำลังจะลงนะครับ ฝนกำลังจะตกด้วย คิดว่าจะรอดไหมล่ะ ไปดูห้องน้ำกันก่อนแล้วกันนะไอ้เรื่องนี้ปล่อยเป็นเรื่องของอนาคต เราไปดูห้องน้ำกันว่าที่นี่ห้องน้ำเป็นไงบ้างนะครับ มีแยกชายหญิงชัดเจนนะครับผม แล้วก็ห้องอาบน้ำกับห้องน้ำแยกจากกันชัดเจนนะครับหลักผมชอบแบบมีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วมในตัว มากกว่า นับว่าโชคดีนะครับที่ผมกางเต็นท์เสร็จก่อนที่ฝนจะลงนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ฝนกำลังจะทยอยลงมาแล้วนะครับผมไม่ออกไปไหนละนะทีแรกผมกะว่าจะไปชมสะพานสักหน่อย เอาไว้ตอนเช้าแล้วกันนะครับผมว่าวันนี้เป็นวันที่ผมเหนื่อยอีกวันหนึ่งเหมือนกัน สภาพไม่น่าไม่ได้ไกลขนาดนี้แล้วไม่น่าเชื่อ ต้องยกความดีความชอบให้น้องนวลเขาด้วยนะผมว่าน้องนวล ทนมากครับรอบนี้ ใช้ได้เลยทีเดียว สำหรับวังกะแคมป์เนี่ยนะคุณผู้ชมนะเราข้ามสะพานมาปุ๊บจะอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ ก็ยกของนิดหน่อยนะยกของนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากแล้วก็เรื่องอาหารตามสั่งก็จะเป็น ร้านที่อยู่บริเวณร้านนี่แหละนะสามารถที่จะเดินไปทานที่ร้านได้หรือว่าจะสั่งมาที่เต็นท์ก็ได้
สำหรับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่หนักหน่วงของผมนะคุณผู้ชมนะแม้ว่าระยะทางในการเดินทางนั้นจะไม่ได้ไกลมากนะครับประมาณ100กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองแต่ก็เป็นประสบการณ์ในการเดินทางที่ Amazing มากๆครับคุณผู้ชมครับ ผมเองเคยขับรถเข้าป่ามาหลายครั้งครับคุณผู้ชมหลายๆครั้งที่เดินทางคนเดียวนะแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมรู้สึกว่าใจตุ้มๆต่อมๆที่สุดละนะครับเพราะว่าระยะเวลาในการอยู่ในป่าเช้านี้ ก็น่าจะประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อวานก็หลายชั่วโมงเหมือนกันนะประมาณ 2-3 ชั่วโมงซึ่งแต่ละวันก็จะมีข้อจำกัดที่จะแตกต่างกันนะครับก็นับว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ผมว่าหาได้ยากเหมือนกันครับ คือหลายๆท่านอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติที่เจอกันแต่ว่าผมว่าหลายๆคนก็มาจากสังคมที่แตกต่างกันเนาะ ความตื่นเต้นในการพบเจอบางเหตุการณ์มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับคนบางคนนะเนาะ พี่ๆที่เขามาจากพัทลุงนะครับชวนไปทานข้าวแล้วก็ ผมไม่ได้ไปทานด้วยนะครับเพราะว่าเกรงใจ ก็ยังอุตส่าห์ส่งซุปกระดูกหมูมาให้กินนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับคุณพี่ขอบคุณพี่ๆเขามากๆด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศดีมากๆเลยนะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือการที่นอนข้างน้ำแบบนี้คือจะมีเรือแว้น เสียงท่อจะดังๆนะครับ